เห็ดหลินจือเนี่ยเราต้องถือว่าเป็น God Mushroom เหมือนกับเทวดาเลยนะคะ เพราะว่าจีนเนี่ยเขาก็ใช้มานานละเป็นยาอายุวัฒนะของเขานะคะ ถ้าสมัยก่อนเราจะเห็นว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็ไม่มียาแผนปัจจุบันนะคะที่จะใช้ได้นะคะ เราก็มีสมุนไพรเนี่ยค่ะ ซึ่งประเทศเราถือได้ว่าเป็นประเทศที่มี biodiversity หรือทรัพยากรธรรมชาติที่เยอะและหลากหลายมาก ซึ่งถ้าเกิดงานวิจัยเนี่ยเราจะเห็นว่าในเห็ดหลินจือเนี่ยนะคะจะมีสารสำคัญสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่หนึ่งเราเรียกว่าโพลีแซคคาไรด์จะเป็นสารที่โมเลกุลใหญ่นะคะ จะมีฤทธิ์ในเรื่องของกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และอีกอันหนึ่งก็คือสารกลุ่มไทเทอร์ปีนอยด์ก็จะเป็นสารกลุ่มที่เอาไปใช้ในเรื่องโรคเรื้อรังกันนะคะ เช่นความดันโลหิตสูงหรือเบาหวานอย่างนี้เป็นต้น
ถึงแม้ว่าเห็ดหลินจือจะได้รับการยอมรับมาช้านาน แต่ในสรรพคุณทางยาหรือการรักษาบรรเทาอาการผู้ป่วย ถือว่ายังมีข้อมูลอยู่น้อยมาก ถ้าเทียบกับความนิยมนำเห็ดหลินจือมารับประทาน นี่เองจึงเป็นที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้ โดยสถาบันการแพทย์ไทยจีน กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข คณะเภสัชศาสตร์ และโรงพยาบาลศิริราช มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้เข้าร่วมโครงการวิจัยเห็ดหลินจือ และสปอร์เห็ดหลินจือในระดับพรีคลินิกของผู้ป่วยมะเร็ง เพื่อที่จะค้นหาสายพันธุ์ที่เหมาะสม รวมทั้งวิเคราะห์หาสารสำคัญ ตามส่วนต่างๆของเห็ดหลินจือ และสปอร์เห็ดหลินจือสู่การใช้ประโยชน์จริง
งานวิจัยที่คณะเภสัชศาสตร์ร่วมกันนะคะ เราต้องการเอามาเป็นยาเสริมในเรื่องผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง อยากดูว่าคุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นไหมจากกลุ่มที่ไม่ได้รับเห็ดหลินจือ กับกลุ่มที่รับเห็ดหลินจือ ซึ่งงานการทดลองนี้ยังอยู่ระหว่างการทดลองอยู่
งานวิจัยชิ้นนี้จะเริ่มต้นจากการศึกษา การเพาะปลูก โดยได้คัดเลือกเห็ดหลินจือขึ้นมา สาม สายพันธุ์ ได้แก่ เอ็ม จี หนึ่ง เอ็ม จี สอง เอ็ม จี ห้า โดยทำการศึกษาเปรียบเทียบทั้งส่วนที่เป็น fruiting body และสปอร์ของเห็ดหลินจือ
เราก็มีการศึกษาว่าทั้ง fruiting body กับสปอร์นะคะสายพันธุ์ไหนจะมีสารสำคัญมากกว่ากันนะคะ เราก็พบว่าถ้าเป็น เอ็ม จี สอง จะมีสารกลุ่มโพลีแซคคาไรด์เยอะ เอ็ม จี ห้า ก็จะมีสารกลุ่มไทเทอร์ปีนเยอะ เพราะฉะนั้นในงานวิจัยแล้วก็ที่เราจะทำเป็นสารสกัดในการศึกษาในคนต่อไปเนี่ยเราก็ใช้สารสกัดจาก เอ็ม จี สอง เพราะว่าผู้ป่วยที่เราจะศึกษานั้นเป็นผู้ป่วยมะเร็ง เพราะฉะนั้นเราพบว่า เอ็ม จี สอง เนี่ยมีสารกลุ่มโพลีแซคคาไรด์เยอะ ซึ่งเป็นสารกลุ่มที่เราพอทราบว่าจะมีฤทธิ์กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้ดี
นอกจากการศึกษาว่าเห็ดหลินจือสายพันธุ์ไหนจะให้สารสำคัญมากกว่ากันแล้ว เรื่องต่อมาคือการศึกษาระยะเวลาที่เหมาะสมในการเก็บเห็ดหลินจือ
ในงานวิจัยเราจะมีการศึกษาตั้งแต่ สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน ร้อย วัน หนึ่งร้อยสิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะเราพบว่าสารสำคัญเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบวันเยอะที่สุดละพอหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยสารสำคัญจะเท่าเดิมละนะคะก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะต้องทิ้งระยะเวลากับการเก็บเกี่ยวยาวออกไปเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่เหมาะสมก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบวันนะคะ
การศึกษาเรื่องต่อมาของงานวิจัยชิ้นนี้คือการศึกษาแต่ละส่วนของเห็ดหลินจือว่ามีสารสำคัญทั้งสองชนิดแตกต่างกันมากหรือน้อยอย่างไร
ทั้ง fruiting body หรือที่เป็นร่มกับสปอร์นี่ก็มีสารทั้งสองกลุ่มนะคะแต่เราจะเห็นว่าสารกลุ่มไทเทอร์ปีนเนี่ยใน fruiting body นะคะกับของสปอร์อาจจะมีสารสำคัญเนี่ยต่างกันนิดหน่อยการที่เรารับประทานสปอร์นะคะจากงานวิจัยเนี่ยเราพบว่าถ้าเป็นสปอร์ที่เราเก็บมาจากเห็ดเลยนะคะโดยที่ไม่มีการกระเทาะเปลือกนะคะจะไม่ได้ประโยชน์จากสารกลุ่มไทเทอร์ปีนเลยเพราะเนื่องจากสปอร์เนี่ยมันจะมีไคตินสองชั้นที่หนามากนะคะร่างกายเราเนี่ยไม่ว่าสภาพเป็นกรดในกระเพาะหรือสภาพด่างในลำไส้เนี่ยไม่สามารถย่อยผนังของสปอร์นี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นการรับประทานสปอร์นั้นจะต้องเป็นสปอร์ที่มีการกระเทาะด้วย mechanic คือเครื่องมืออะไรก็ได้นะคะให้ผนังมันแตกร่างกายก็จะดูดซึมสารกลุ่มไทเทอร์ปีนได้อะค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะทราบแล้วว่าสารสำคัญของเห็ดหลินจือจะอยู่ในสปอร์มากกว่า fruiting body แต่ถ้าสปอร์นั้นไม่ได้ผ่านการกระเทาะผนังหุ้มสารสำคัญที่อยู่ในสปอร์จะไม่สามารถถูกดึงมาใช้ได้เลยซึ่งการค้นพบนี้มาจากข้อมูลของคนไข้ที่เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช
มี paper อยู่ paper หนึ่งนะคะจากศิริราชเขาพบว่ามีผู้ป่วยที่ท้องเสียนะคะแล้วไปตรวจอุจจาระปรากฏว่าเจอรูปร่างเนี่ยคล้ายกับไข่พยาธิแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันคือสปอร์ของเห็ดหลินจือคือผู้ป่วยคนนี้เนี่ยทานสปอร์เห็ดหลินจือที่ไม่ได้กระเทาะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเมื่อมันผ่านทั้งกระเพาะและลำไส้มาแล้วเนี่ยรูปร่างกับสปอร์ยังเหมือนเดิมเลยแสดงว่ามันไม่ได้มีการถูกดูดซึมเลยตรงนี้ จากงานวิจัยตรงนี้นะคะถ้าเกิดถึงที่สุดแล้วเห็ดหลินจือนะคะสามารถช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งดีขึ้นก็ต้องถือว่าตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะเพียงถ้าเกิดคนไหนนะคะที่อยากใช้เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่อะไรที่แพงเกินไปนักนะคะก็ช่วยเสริมร่างกายได้ก็ระดับหนึ่ง